สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่3เนาะ ต่อจาก2 EP ที่แล้วนะครับเราจะมาเทียบอัตราบริโภคกันระหว่าง สปอร์ตขับ4กับสปอร์ตขับ2นะครับ แต่งมาไม่เหมือนกันนะครับใครที่ติดตามมาแล้ว ทั้งเมื่อวานและเมื่อวันซืนจะเห็นแล้วเนาะสปอร์ตขับ4เราแต่งอะไรมาบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดเรายัง ไม่ได้เห็นก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับส่วนสปอร์ตขับ2ก็เป็นรถกับเองนะครับเป็นรถที่จับเทียบกับใคร หลายๆรุ่นเนาะ อ่ะก็มาดูกันนะครับนี่เรามาแวะอยู่ เซเว่นนะครับตอนเช้ายุ่งมากอ่ะผมวิ่งมานะครับจากการที่มาวิ่งมาจากที่ทำงาน เนาะก็88กิโลนะครับ 13.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะชั่วโมง24นาทีนะครับคันนี้คืออ่ะนี่ สปอร์ตขับ4นะเห็นไหม ดูกัน เราไปดูขับ2กัน ช่วงวุ่นๆของวัยรุ่นฟันน้ำนมเนี่ยของผมเนี่ยของจริงเลย โอ้โห แล้วนี่คันนี้คาด belt มาด้วยเดี๋ยวดับก่อน ผมดึง belt ไม่ได้ นะครับอ่ะตัวนี้จะเป็นสปอร์ตขับ2นะครับ อันนี้รถผมเอง ไม่ดับไม่ได้เพราะว่ารถเราอะครับตอนถ้าคาด belt ไปแล้วแล้วปลด belt ไม่ดับเครื่องอะครับมันจะโชว์รูป belt นะครับนานแสนนานนะกว่ามันจะเปลี่ยนออกเนาะอ่ะอันนี้นะครับก็นี่ ครับ 91.3 นะครับ 15.5 เนาะชั่วโมงกว่านะครับอันนี้ก็ เอามาให้เทียบในช่วงประมาณกับ100โลแรกนะ ได้เทียบได้ วันนี้เราขับไปเราก็ จะอยู่ในโหมดปกติอย่างเดียว นะครับเราจะขับในโหมดปกติอย่างเดียวไม่ได้ใช้โหมดประหยัดเข้ามาช่วยเหลืออะไรเลยนะครับ ไม่ได้ใช้เลยนะเราจะขับโหมดปกติอย่างเดียวก็เดี๋ยว ฝากติดตามแล้วกันนะครับว่าเป็นช่วงๆนะครับว่า มันจะมีช่วงที่ไก่การทิ้งห่างกันหรือจะแบบเป็นอย่างนี้ยาวๆยิ่งห่างกันยาวๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อ่ะเรามาดูช่วงที่2นะครับอันนี้เรามาแวะปั๊มนะครับดู อันนี้ รถส่วนตัวนะสปอร์ตขับ2นะครับ273กิโลนะ16กิโลเมตรต่อลิตร3ชั่วโมง42นาที เราไปดูอีกคันหนึ่งกัน แม่เราพยายามไม่อยากให้เห็นป้ายรถลูกค้านะ 266 กิโล นะครับ 12.9 3 ชั่วโมง 33 นาที อันนี้คือ ขับมานะแต่ไม่ได้มาด้วยกัน นะครับคือก็ต่างคนต่างขับมาเรื่อยๆแล้วก็มาเจอกันที่ปั๊มนะครับ อันนี้เป็นในช่วงที่2นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ช่วงต่อไปนะจะเป็นยังไงนะครับจะมีความต่างขนาดไหน เนาะเพราะว่าคันนี้ รถที่ผมขับนะครับผมย้ำนะเป็นตัวสปอร์ตขับ4นะครับแล้วก็ ใส่ชุดแต่งเนาะก็มีใส่ชุดแต่งใส่ล้อใส่ยางอ่ะ ส่วนรถส่วนตัวผมอะนะครับก็จะเป็น ใส่พวกชุดแต่งของ Stormtrak อ่ะก็เป็นชุดแต่งศูนย์เนาะใส่ล้อเอเวอเรสต์20นะครับยางก็ของตัวที่ Ford ใส่ให้มานะครับเนี่ย เราก็จะได้รู้ความต่างนะแต่จริงๆถ้ามีโอกาสอีกนิดนึงนะครับ ลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะที่ซื้อสปอร์ตขับ4อ่ะถ้าให้ผมไปส่งอ่ะ แล้วไม่ได้ใส่ล้อเนี่ยเราจะรู้เลยนะครับแต่ก็ต้องเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าตกลงลูกค้าจะขึ้นมารับเองหรือจะให้เราไปส่งนะครับก็ อ่ะเดี๋ยวฝากติดตามต่อด้วยนะครับ นะครับเรามาดูนะตอนนี้ก็ขับมาถึงที่พักแล้วนะครับ สปอร์ตขับ2ก่อนนะนี่แฟนผมขับมานะ ก็ 681 กิโลนะครับ 15.1 กิโลเมตรต่อลิตรนะ8ชั่วโมง ตีไป8ชั่วโมง40นาทีนะครับ แล้วต่อไปนะครับก็ จะเป็นรถลูกค้าที่ผมขับมาเป็นสปอร์ตขับ4มอมมาก ถนนทำอ่ะ ครับ663 กิโลนะครับ 12.5 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ8ชั่วโมง30นาทีนะนี่ ครับก็เราขับ ตามๆกันมาอันนี้ถึงที่พักแล้วเนาะเดี๋ยวก็ผมจะเอารถผมออกไปกินข้าวนู่นนี่นั่นนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนไปส่งเรามาดูตัวเลขกันนะครับว่าตัวเลขจะ ต่างกันเท่าไหร่นะครับสวัสดีครับ อ่ะนะครับเราก็ส่งมอบลูกค้าเรียบร้อย present เสร็จแล้วนะครับนี่ก็น่าจะสตาร์ทรถกันอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ นะครับหลังจาก present ก็ นี่ นะครับ อันนี้รถส่วนตัวนะ 741 กิโลนะครับ 14.8 นะครับ 10 ชั่วโมง 50 กว่านาทีนะครับ รถผมเป็นสปอร์ตขับ 2 นะครับ ใส่ล้อเอเวอเรสต์นะฮะ ยางก็ยางของเอเวอเรสต์นะครับ ส่วนนี้รถลูกค้านะ เดี๋ยวเรามาดูกัน มากับฝนจริงๆอ่ะ ลุยมาสุดๆนะครับ ฮึบ เดี๋ยวแป๊บนึงนะโหแดดแรงมาก นะครับ ก็ 709 โลนะครับ 12.4 นะครับ ก็ตอนมาถึงอ่ะ 12.6 คันนู้นตอนมาถึง 15 นะครับ แต่ก็เราก็เนี่ยสตาร์ทรถกันอยู่นะครับ ก็ present รถกันอยู่กับชั่วโมงนะครับ ก็อันนี้เป็นข้อมูลก็เป็นการเปรียบเทียบเดี๋ยวเราไปดูนะรถผมตอนขับกลับนะครับว่า มันจะเพิ่มหรือมันจะลดมากกว่านี้นะครับ แต่ตอนนี้ เราเทียบให้ดูแล้วนะครับขับ2กับขับ4นะครับ จะได้เป็นข้อมูลการตัดสินใจได้ครับ เราก็วิ่งมา 1,105 กิโลนะครับ ตอนนี้ 14.1 นะครับ 17 ชั่วโมงเนาะ เหลืออีก413 โลนะครับ ประมาณ 5 ชั่วโมงกว่านะ เดี๋ยวก๊อฟก็จะถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับ บทสรุปช่วงท้ายนะครับ ว่าผมวิ่งไปเนี่ยตัวเลขจะอยู่เท่าไหร่นะครับ ตอนกลับเนี่ยเดี๋ยวเหยียบแน่นอน นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปดูรถนะครับ ผมต้องส่งรถอีก 3 คันนะครับ ถ้าเกิดกลับไปเย็นเดี๋ยวมันจะดูรถไม่ทันเนาะ ก็เนี่ยเราจะไปถึงช่วง 5 โมงก่อนที่โชว์รูมจะปิดนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เราก็ถึง โชว์รูมแล้วนะครับ นี่ นะฮะ กำลังจะเลี้ยวเข้าโชว์รูมเนี่ยแป๊บนึงนะ ธงมันไม่หาย <laughs> อันนี้มันไม่มีในทั่วไปนะรถคันนี้มันทำไม่นี่นะครับ ระบบนะมันก็เลยมีรูปธงอะไรอย่างเงี้ยนะ เรามาดูกันนะครับโอ้ยนี่วิ่งไม่มีเศษเลยนะครับ วิ่งไป 1,510 กิโล 13.9 นะครับ น้ำมันลิตรละเท่าไหร่นะ
32.44
32.44 นะครับ วันนี้นะครับทริปนี้เลยนะ วิ่งไปยันกลับเนี่ยเราใช้น้ำมันไป 3,524 บาทนะครับ นี่นะครับถึงโชว์รูมแล้วนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากติดตาม ผลงานกับด้วยนะครับนะฮะซื้อฟอร์ดก็อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ID Line ก๊อฟขึ้นไว้แล้วนะครับ คลิปนี้นะครับ ผิดพลาดตกหล่นประการใดก๊อฟก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ